สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นหัวข้อ Pick a card นะคะ เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นั่นเองเนาะอลิสก็แต่งดำมาต้อนรับวาเลนไทน์เนาะก็แบบว่าอิจฉาคนมีคู่เนาะเราก็ทำงานช่วยเหลือคู่รักเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเคสเลยนะ ก็เลยมองว่าโอเค งั้นวันนี้เราจะมาเอาใจทุกๆสถานะเลยละกันว่าในวันวาเลนไทน์ค่ะ แค่ในวันวาเลนไทน์เนาะคลิปนี้ก็จะลงอยู่ในวันที่อยู่ในช่วงวาเลนไทน์แล้วกันดังนั้นนะดูได้ประมาณก่อนวาเลนไทน์หรือหลังวาเลนไทน์ได้นิดหน่อยก็ดูว่ามันตรงไหมว่าที่เราเกิดอะไรขึ้นในวันวาเลนไทน์นะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้หัวข้อจะเกิดอะไรขึ้นกับวาเลนไทน์ของเรานะคะ จะเกิดอะไรขึ้นจากวาเลนไทน์ของเราก็คือว่าใครมีคู่คิดถึงคู่ตัวเองด้วย ใครโสดก็คิดถึงตัวเองเป็นหลัก แอบชอบแอบปลื้มนะคะ รักซ้อนซ่อนเงียบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคิดถึงและตั้งคำถามไปเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันวาเลนไทน์นะคะ แล้วก็วันนี้อลิสหยิบไพ่สองสำรับก็ด้วยความโรแมนติกเนาะวันวาเลนไทน์ก็หยิบความรักขึ้นมาเลยนะคะ ตัว Sexual Magic Tarot แล้วก็ตัว Romantic Tarot นั่นเองจ้าอ่ะสองอันนี้จะมาช่วยอะไรบ้างเนาะก็อันนี้คิดว่า ถือว่าจะเป็นคำแนะนำด้วยแล้วกันว่าถ้าใครดูไปแล้วคือเราจะปรับยังไงปรับตัวยังไงเนาะต่อให้มันจะเลยวันวาเลนไทน์แล้วหลาย ๆ อย่างมันจะ เป็นไงก็ต้องยอมรับมันอะไรประมาณนี้ ถือว่าเป็นคลิปอยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกสนานในการฟังคลิปด้วย แล้วก็ได้อะไรดีๆกลับไปนะคะ โอเค ถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วเนาะคลิปนี้จะไม่ได้ยาวมากนะอลิคิดว่าเป็นคลิปสั้นๆน่ารักน่ารักที่ทำมาในช่วงเทศกาลนั่นเองนะคะเริ่มกันนะคะสำหรับพร้อมแล้วหลับตาลงได้เลยค่ะ ตั้งคำถามไว้นะคะ พร้อมนะ 1 2 3 ลืมตาค่ะ สำหรับกลุ่มแรกนะคะ คุณเลือกไพ่ Sexual ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของฤดูร้อนนั่นเองนะอลิใช้พระอาทิตย์นะคะ เป็นตัวสัญลักษณ์ฤดูร้อนนะ โอเค 3 ฤดูเลย 3 อารมณ์ 3 รูปแบบนะคะ จริงๆแล้วความฤดูร้อนของคุณนะทำไมวันวาเลนไทน์ของคุณคุณถึงเลือกฤดูร้อน มันก็จะมีความคาดหวังอะไรหลาย ๆ อย่างนะอันนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่เลือกกลุ่มนี้ตามสัญลักษณ์แล้วหรือลักษณะนิสัยนะคะ หลาย ๆ อย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าพยายามที่จะผ่านพ้นในวันวันนี้ไปนะ ถ้าใครโสดอยู่อะไรประมาณนี้ก็จะทำตัววุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยแบบว่า คือเขาเรียกอะไรอะถ้าไม่สนใจหรือไม่โฟกัสอะก็จะไม่สนใจเลย แต่ถ้าโฟกัสขึ้นมาแล้วก็วันนี้ก็ถือเป็นวันออกล่าของคนกลุ่มนี้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูอันแรกก่อนละกันว่าทัศนคติในวันวาเลนไทน์ของคุณเป็นอย่างไรนะ กลุ่มนี้มองวันวาเลนไทน์ว่าแบบมันก็เป็นวันหนึ่งที่เราก็ จะได้แสดงตัวตนว่าฉันโสดเนาะใครโสดก็จะแบบว่ากูโสดกูจะเรียกร้องใน Facebook ในแบบโซเชียลทุกทางเลยว่าจะเรียกร้องทุกอย่างก็ได้เหมือนกันหรือใครที่มีคนรักเนี่ยก็จะเป็นวันอวดนะคะเป็นวันอวดแฟนอวดคนรักของตัวเองอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมองว่าถือว่าเป็นวันหนึ่งที่เราทำอะไรแล้วก็ไม่ผิดอ่ะบางคนจะหมั่นไส้ก็หมั่นไส้ไปถือว่าเป็นวันที่ฉันอยากจะทำเนาะหรือบางคนก็อาจจะแบบอวดทุกวันอยู่แล้วค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นวันวาเลนไทน์ก็ได้กลุ่มนี้ก็พวกคนมีคู่ก็จะเป็นแบบนั้นสำหรับคนที่แอบรักแอบชอบแอบปลื้มน่ะก็จะเป็นคิดถึงว่าวันนี้มันก็จะเป็น special บางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยได้แสดงความรู้สึกอะไรออกไปเนาะบางคนก็อาจจะกล้าหน่อยก็อาจจะสารภาพรักไปเลยแต่ละปีมก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าแอบก็ขอให้ของกรุบกริบขอให้แซงเขาเรียกมีโมเมนต์ร่วมกันอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันทีนี้เราก็เลยมองว่า ทัศนคติไม่ได้แย่กับวันวาเลนไทน์ก็มองว่าวันวาเลนไทน์ก็เป็นวันหนึ่งที่เราได้แสดงความรู้สึกอะไรออกมาแล้วก็มองว่ามันเป็นวันแห่งความรักก็ถือว่าดีไม่ใช่เป็นสายต่อต้านเนาะไม่แบบฉันเกลียดวาเลนไทน์มากฉันแบบอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบกรุบกริบแต่ว่าเลยคิดว่าไม่ใช่ถ้าคนกลุ่มนี้แบบเกลียดวาเลนไทน์คุณไปเลือกไพ่ใหม่ได้เลยอะเพราะว่ามัน1ใน3นี้มีกลุ่มหนึ่งเกลียดวาเลนไทน์อยู่นะทีนี้เราก็แบบไปตั้งจิตดีเลยกันแต่กลุ่มนี้ไม่ได้เกลียดวาเลนไทน์แล้วก็มองว่าเป็นวันที่แสดงความรู้สึกอะไรต่อกันได้นะคะทีนี้ เรามาดูความคาดหวังความต้องการในวันนี้กันหน่อยนะจ๊ะสำหรับคนโสดเนี่ยก็จะเป็นวันออกล่าอย่างที่อลิสบอกแหละว่ามันก็เป็นวันที่เราสามารถได้อ้อยได้แบบว่ารู้จักใครสักคนหรือว่าทำอะไรที่มันดูแบบเขาเรียกอะไรอะเสริมเสน่ห์หรือแบบหาอะไรที่มีใครเข้ามาเปิดทางให้คนเข้ามาอยากศึกษาดูใจเนาะเป็นวันอลิสคิดว่าเป็นวันที่บางทีคุณก็อาจจะทำงานจนลืมไปเลยก็ได้หรือแบบว่า คุณมีคนที่คุณชอบหรืออะไรเนี่ยอยู่ใกล้ตัวอยู่แล้วก็ได้สร้างโมเมนต์อะไรร่วมกันความคาดหวังก็เลยมองว่าขอให้มันมีอะไรดีๆให้เราได้ยิ้มมุมปากก็ยังดีอะไรประมาณนี้เนาะพวกแอบชอบพวกโสดอยู่แต่ถ้าคนมีคู่เนี่ยความคาดหวังเราก็คิดว่าเป็นการใช้เวลาอยู่ร่วมกันเนาะแล้วก็ เอาจริงๆแล้วกลุ่มนี้ก็ไม่ต้องถึงแบบว่าต้องมาอยู่ร่วมกันมานั่งแบบตัวติดกันเนาะค่อนข้างที่จะแบบว่าเฮ้ยเธอแสดงความรักอะไรมาให้ฉันเนาะค่อนข้างจะเป็นกลุ่มที่ติดเพื่อนนะพลังงานสูงอย่างที่บอกว่ามีความติดเพื่อนมีความแบบว่าติดสังคมอะไรอย่างเงี้ยอยู่สังคมเขาอยู่สังคมเราเนี่ยพวกคนมีคู่ก็จะแบบว่าเป็นวันแฮงเอาท์ก็อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะเป็นวันที่อยากสนุกสนานแหละเรามองว่าอยากต้องการแบบนั้นแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้คืออะไรมาดูกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็ได้ดั่งใจเด้อได้ดั่งใจอยู่นะคือเอาจริงๆแล้วคนที่มีคู่ดีกว่าก็จะได้ดั่งใจสุดก็คือว่าแฟนเนี่ยก็จะค่อนข้างมีเซอร์ไพรส์เนาะหรือมีอะไรให้คือการแสดงความรักต่อกันนั่นเองนะคะสำหรับคนมีคู่คนรักก็จะแสดงความรักนะในมุมของเขาหรือนิสัยของเขานะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันดังนั้นอลิเลยจะไม่บอกว่าเขาจะแสดงแบบไหนแต่ในเชิงความเป็นเขานั้นกันดังนั้นเนี่ยคนที่มีแฟนคุณจะรู้อยู่แล้วว่าแฟนของคุณนะมีนิสัยอะไรยังไงเนาะดังนั้นเรามองว่าก็ตอบรับเขาก็แสดงอารมณ์กับเขาไปด้วยอะไรเงี้ยต่างคนต่างเตรียมตัวที่จะอยู่ด้วยกันหรือแบบว่า มีโมเมนต์ร่วมกันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดเนี่ยก็จะได้มีโมเมนต์นะคะความรักเข้ามาใสๆก็ได้นะหรือใครมีโอกาสนะกลุ่มเนี้ยมีคนมาสารภาพรักเด้อหรืออาจจะแบบเฮ้ยรู้ว่ามีใครคนนึงรู้สึกดีกับเรารู้สึกชอบเราอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันวันนี้ถือว่าเป็นวันที่คุณได้รับรู้เรื่องราวเนาะคุณอาจจะชอบหรือไม่ชอบเป็นไปได้แต่ว่าเรามองว่ามันเป็นวันที่คุณได้รู้ว่าใครรู้สึกอะไรยังไงกับคุณเนาะในเชิงของความรัก ใครเอาอะไรมาให้นะคุณแบบตีความคนนั้นไว้ได้เลยคือแบบ เขาต้องมีใจแหละแม่เขามีใจแน่นอนนะคะ สุดท้ายขอทิ้งไว้ให้ละกันว่า ในวันวาเลนไทน์เนี่ยมันไม่ว่ามันจะเกิดด้านดีด้านลบอย่างที่อลิสบอกไปเนาะอลิสอยากให้คุณมองวันนี้หรือว่าคุณทำวันนี้ให้คุณ happy เนาะในเชิงของตัวคุณเองหรือในเรื่องของความต้องการของคุณอย่าไปตีกรอบอย่าไปบล็อกอะไรมากอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะคะใช้เวลาไปในเรื่องของความสุขดีกว่านะเวลาที่ได้อยู่กับแฟนหรือได้อยู่กับคนรักอะไรประมาณนี้ก็อยู่แล้วก็ take care กันดูแลกันไปใครที่โสดเนี่ยก็กลับมารักตัวเองเป็นวันที่เรารักตัวเองนะออกไปซื้อขนมไปซื้ออะไรแบบประโคมตัวเองเปลี่ยนลุคใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้คือทำอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกเป็นความสุขแล้วก็เป็นสิ่งที่ เรา happy จากตัวเราอะแค่นั้นเลยสำหรับกลุ่มของฤดูร้อนนะคะฤดูร้อนก็จะมีพลังงานที่ดีขึ้นอุ่นขึ้นเนาะไม่ร้อนจนเกินไปไม่หงุดหงิดเกินไปอย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่คุณจะหงุดหงิดมากๆและอาจจะทำให้วันนี้ไม่ happy เลยก็ได้นะเฉพาะบางคนเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันเป็นอะไรสั้นๆก็มีอะไรอัปเดตกันด้วยนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะใครที่รู้สึกว่าอยากรู้จักอริสมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ follow fanpage ได้เลยเนาะอริสก็จะมีรีวิวมีทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นอริสอริสจะลงทางแฟนเพจจะเป็นส่วนใหญ่นะคะจริงๆมี IG ด้วยแล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องของการปรึกษาส่วนตัวละกันใครอยากจะพูดคุยส่วนตัวนะคะอยากจะแบบว่าให้ใช้ไพ่เนาะเป็นการเจาะลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ add ID Line นี้ได้มานะได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปดีกว่าค่ะมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สำหรับกลุ่มที่2นะคะคุณเลือกไพ่แบบสลับกันแบบนี้เนาะก็มีทั้งโรแมนติกแล้วก็ sexual ด้วยบวกกับสัญลักษณ์ของฤดูฝนนั่นเองนะคะฝนตกยังนึกถึงทีไรก็ยิ่งชุ่มช่ำ <laughs> นะคะทำไมฤดูฝนถึงดึงดูดคุณคะลิถามหน่อยนิดนึงนะว่าตอนนี้นะแปลว่าคนกลุ่มโสดๆนี่หรือมากองกันที่นี่นะฤดูฝนหรือว่าใครมีคู่มากองกันตรงนี้ก็ตั้งใจฟังละกันนะคะสำหรับเรื่องราวความรู้สึกนะในวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะคือเรามองว่าฤดูฝนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความชุ่มฉ่ำก่อนความเย็นเอาด้านบวกก่อนเลยละกันนะคะเป็นวันที่นอนสบายใครนี่ชอบฟังเสียงฝนตกอลิสบอกเลยนะอลิสขอยกมือคือบางครั้งบางวันที่นอนไม่หลับเนี่ยอลิสฟังเสียงฝนตกแล้วถึงจะหลับไม่รู้คุณเป็นหรือเปล่าถ้าเป็นเนี่ยคอมเมนต์ได้เลยนะคือเรานั่งฟังกันนั่ง นอนฟังจนแบบเผลอหลับได้เลยเราชอบเสียงฝนตกมากๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ยฤดูฝนก็จะมีความ healing อยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะการชำระล้างนะถ้าเรามาตีในความหมาย หรือว่าเป็นเรื่องของความเบาสบาย แล้วก็เป็นเรื่องของความ เขาเรียกว่ากรอบดีกว่าโลกส่วนตัวอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะในด้านลบก็น่าจะเป็นเรื่องของความอึมครึมนะคะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยสดใสเลยสำหรับวันวาเลนไทน์แล้วคุณเลือกฤดูฝนนี้ก็แปลว่าในวันนี้ค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเอาทัศนคติคุณก่อนละกันนะอันนี้ต้องบอกว่ากลุ่มนี้ จะมีแค่เฉพาะคนหรือกลุ่มคนที่เกลียดวาเลนไทน์เลือกกลุ่มนี้อยู่นะคะเกลียดในที่นี้เรามองว่าอาจจะแบบ มันก็คือแค่วันวันหนึ่งโว้ยมันเป็นวันของฝรั่งโว้ยมันแบบไม่อะไรโว้ยกูไม่ได้อินอะไรเลยอะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนกันแล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเนาะกับการกระทำมากกว่าจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเป็นตัวเองและรักตัวเองเป็นใหญ่นะคะใครที่มีคู่เนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวันนี้มาแค่แสดงความรักเนี่ยแล้ววันอื่นเธอจะไม่แสดงความรักหรอไม่จำเป็นต้องมา special อะไรกับฉันหรอกนะคือเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยโรแมนต์เนาะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคึกคะนองดีกว่าต้องบอกถ้าคึกคะนองเนี่ยก็จะมีโรแมนติกอยู่บ้างเล็กน้อยเนาะเราเลยมองว่า โอเคกลุ่มนี้ไม่ค่อยอินกับวันวาเลนไทน์ดีกว่าเราจะไม่ใช้คำว่าเกลียดละกันเนาะไม่ค่อยอินกับวาเลนไทน์ไม่รู้สึกว่ามันจะต้องมีหรือไม่มีดังนั้นใครที่โสดนะวันนี้ก็เป็นวันวันหนึ่งที่แบบผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมันคือวัน 14 กุมภาพันธ์เฉยๆมันไม่ได้เป็นวันวาเลนไทน์อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ แต่ทีนี้เรามาดูว่าความคาดหวังความต้องการในวันนี้นะคะคนโสดนี่คือก็ไม่ค่อยอยากที่จะเห็นความหวือหวาความฟุ้งฟริ้งความอะไรเนาะคือจริงๆถามว่าเขาต่อต้านไหมก็ไม่ได้ไปต่อต้านเนาะไม่ใช่เห็นคนจับมือกันแล้วก็แบบอย่าจับมือกันอย่ารักกันอย่าใกล้กันก็ไม่ใช่ก็สุดโต่งไปอะไรอย่างนี้แต่เป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยอยากเห็นอะไรมากกว่าไม่รู้สึกว่าแบบ เลี่ยนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยความต้องการคุณเลยอยากจะมีพื้นที่ตัวเองอยู่ในมุมของตัวเองถ้าคุณจะรักคุณจะชอบอย่างเช่นคุณชอบอ่านหนังสือมากๆคุณก็จะอยู่กับหนังสือทั้งวันคุณชอบดู Netflix คุณก็จะอยู่กับ Netflix ทั้งวันคุณชอบดู cast เกมคุณชอบเขียนหนังสือคุณชอบวาดรูปคุณชอบไปว่ายน้ำคุณชอบไปออกกำลังกายอะไรก็ได้เหมือนคุณแบบพยายามที่แบบฉันอยากอยู่กับตัวเองเป็นวันที่ฉันรักตัวเองอยู่กับตัวเองก็เลยมองว่าในรอบนี้คุณน่าจะอยู่กับตัวเองเป็นหลักแล้วก็ต้องการความสงบความเป็นฉันการกรอบของฉันโลกส่วนตัวของฉันอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามนั้นไหมตามที่คาดหวังไหม ก็มีนะ ก็ตามหวังนะแต่ก็ต้องบอกแหละก็จะมีตัวกวนเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่เพื่อนเยอะหรือสังคมใหญ่ๆหน่อยก็น่าจะไม่ได้ตามหวังขนาดนั้นเนาะก็จะมีความแบบวุ่นวายใจหรือเป็นเรื่องของแบบ คนนั้นคนนี้ก็มาจุกจิกจู้จี้อะไรประมาณนี้ค่ะทำให้คุณรู้สึกรำคาญแล้วก็รู้สึกอยากปลีกวิเวกเนาะแต่ดิอยากให้คนกลุ่มฤดูฝนเนี่ยระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการพูดหรือการแสดงการกระทำหรือพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเนาะมันจะมีบ้างที่อารมณ์คุณขึ้นเนาะเหมือนอารมณ์ฟ้าร้องฟ้าผ่า มันไม่ได้ตั้งตัวเนาะเหมือนอารมณ์คุณขึ้นแล้วคุณก็จะแบบผลักคนอื่นไปเราก็เลยมองว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะเราแค่มองว่าวันนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เลยอยากให้คุณระวังเรื่องของความรู้สึกของตัวเองหรือความโกรธความเกรี้ยวกราดนะคะอยากให้คุณเป็นฝนตกที่แบบชอบอลิชอบฟังเสียงฝนตกที่แบบตกเรื่อยๆเนาะแต่ทบหลังคาไปอะไรอย่างเงี้ยชำระล้างแล้วมันสบายใจจงเป็นความสบายใจดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่อลิสอยากจะแนะนำทิ้งไว้ละกันเนาะสำหรับกลุ่มฤดูฝนจริงๆแล้วค่ะวันนี้ก็เป็นแค่วันวันหนึ่งอย่างที่คุณอยากจะให้มันเป็นหรือว่าใครที่มีแฟนอลิสลืมพูดว่าคนมีคู่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างความปลีกวิเวกที่อลิสพูดไปตะกี้สำหรับคนโสดแน่นๆเลยเนาะส่วนคนที่มีคู่หรือคุยอยู่หรือซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรก็แล้วแต่นะวันนี้จะเป็นวันที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ได้โรแมนต์ตามที่คุณต้องการคือมันเหมือนแบบว่ามันคือวันวันหนึ่งอะถ้าเธอเป็นแฟนฉันเธอก็โอเคทำตามหน้าที่ไปเธอทำตามในสิ่งที่เธอควรจะทำดีกว่าก็คือไม่สร้างความวุ่นวายกับฉันไม่อะไรเงี้ยคือคุณเป็นคน ไม่ชอบความวุ่นวายมาจู้จี้จุกจิกมันน่ารำคาญอะไรเงี้ยคุณก็จะเกิดความรำคาญอะไรก็เลยอยากให้คุณระวังอย่างที่ลิศบอกว่ามันไม่งั้นเป็นอารมณ์แล้วมันก็จะไปเกิดเป็นการปะทะกันได้นะคะก็สุดท้ายก็เลยมองว่า ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ค่ะวันวาเลนไทน์น่าจะเป็นวันที่คุณเองอาจจะต้องมองว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็อินไปตามเทศกาลเนาะเราก็เผื่อแผ่ไม่เป็นเรื่องของความรักใครที่โสดอยู่แล้วอยากมีแฟนแล้วดันมาเลือกกลุ่มฤดูฝนเนี่ยเสน่ห์ของคุณมันถดถอยไปจาก mindset ของคุณนั่นเองแล้วมันก็จะเป็นมาจากความเขาเรียกอะไรอะความกลัวในใจหรือเป็นความไม่กล้าหรือความแบบบล็อกตัวเองเกินไปเนาะพูดเพื่อบล็อกตัวเองอะเก่งมากๆเลยกลุ่มเนี้ยคือบางทีก็แบบไม่อะไม่ได้อยากมีแฟนเพราะว่ารักตัวเองเพราะว่าอยากอยู่กับตัวเองฉันไม่ได้อยากคุยกับใครอะไรเงี้ยเพราะฉันรู้สึกว่าคนอื่นมันวุ่นวายอะไรเงี้ยก็นั่นคือการคำพูดที่บล็อกตัวเองทำให้เราต้องอยู่ตรงนี้แต่ถ้าคุณสบายใจคุณมีความสุขอลิสไม่ห้ามเลยแต่เมื่อไหร่ถ้ามันเกิดการแบบว่ารู้สึกร้อนรู้สึกไม่โอเคเนี่ยอลิสก็อยากให้คุณระวังเรื่องนี้ไว้เนาะมันก็เป็นแค่หนึ่งวันที่อลิสอยากให้คุณลองมาเช็คดูว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะมีอะไรอัปเดตก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะจ้าสำหรับฤดูฝนฝาก follow fanpage ไว้นิดนึงนะคะแล้วใครอยากปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะแอด ID Line มาสอบถามข้อมูลกันได้นะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าอ้อกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กด subscribe กดกันด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สำหรับกลุ่มที่3นะคะคุณเลือกไพ่แบบ โรแมนติกทาโร่ทั้งหมดเลยนะคะบวกกับสัญลักษณ์ของฤดูหนาวนั่นเองนะคะอลิใช้ในความเป็นหิมะเลยละกันเนาะฤดูหนาวของเราค่ะเป็นยังไงบ้างวาเลนไทน์แล้วทำไมฤดูหนาวถึงดึงดูดคุณนะคะ กลุ่มนี้บอกเลยว่าเป็นกลุ่มที่โรแมนติกนะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เวลาที่ได้รักเนี่ยเต็มที่ทำให้เต็มที่เลย จะค่อนข้างรู้สึกว่าการได้รักเนี่ยมันคือความสุข การได้ให้มันคือความสุขเป็นกลุ่มของอลิต้องบอกว่าเป็นตัวแทนของวาเลนไทน์ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็คือว่า ฉันรู้สึกดีกับวันวาเลนไทน์ฉันชอบวันวาเลนไทน์ฉันรู้สึก วันวาเลนไทน์ทำให้ฉันแบบ fulfill อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอ่ะมันเป็น feel โอเคด้วยอะไรอย่างงี้เนาะเรามาดูว่าณวันนั้นเนาะณวันนั้นเนี่ยคุณมีทัศนคติอย่างไรบ้างกับวันวาเลนไทน์นะคะวันนั้นวันนี้ มาดูกลุ่มนี้อย่างที่ริบบอกไปว่าคุณเองไม่ได้เกลียดวาเลนไทน์แล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าวันวาเลนไทน์ไม่สำคัญเพราะว่าความรู้สึกของคุณคือมันเป็นวันหนึ่งที่เราควรที่จะ ให้ความสำคัญในด้านรักเนาะไม่ว่าจะรักคุณพ่อคุณแม่รักตัวเองรักเพื่อนรักแฟนรักทุกอย่างคุณค่อนข้างจะเป็นคนเปิดกว้างและค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรสายเพื่อแผ่อะไรประมาณนี้เลยส่งผลให้มันเป็นเรื่องของความสุขในใจดีกว่ากลุ่มนี้เลยมองว่าณวันนั้นเองเนี่ยวันวาเลนไทน์เนี่ยคุณไม่ได้รู้สึกซีเรียสอะไรกันเนาะถึงโสดคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้ยเหงาจับจิตจับใจเนาะแต่มันก็มีอยู่เล็กน้อยสำหรับคนที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนดังนั้นค่ะกลุ่มคนนะจะแบ่งเป็น3 part โสดแบบสนิทเลยแอบชอบกับรักซ้อนนะคะหรือซ่อนเงื่อนหรือยังไม่ชัดเจนแล้วก็แบบคนมีคู่3แบบนี้ค่ะจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะในวันวาเลนไทน์ต้องเป็นบอกเลยเป็นกลุ่มหนึ่งที่ ต้องแยกไปเลยว่า part ไหนคุณเป็นอยู่ในลักษณะไหนนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยเราก็เลยมองว่าคุณมองความรักเป็นความรักทั้งรักตัวเองรักทุกอย่างรักสิ่งที่ทำคุณทำได้หมดคนที่ซับซ้อนอยู่ก็จะมีความสับสน นะคะมีความกลัวมีความไม่แน่ใจส่วนคนมีคู่ค่ะค่อนข้างที่จะเป็นวันที่รักคนรักมากแล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยไปไกลแล้วก็ยั่งยืนนะคะ สิ่งที่คุณต้องการในวันวาเลนไทน์นะคะมาดูความต้องการหรือความคาดหวังไว้นิดนึงละกัน ก็กลุ่มนี้ไม่ได้คาดหวังมากนะถ้ามีแฟนก็อยากให้แฟนแบบเอิกอักด้วยก็ค่อนข้างต้อง special คือคาดหวังนิดนึงแหละว่าต้องมีเซอร์ไพรส์นะสำหรับกลุ่มมีแฟนอาจจะเป็นให้เล็กน้อยอาจไม่ต้องเซอร์ไพรส์แบบฉันไม่รู้เรื่องก็อาจจะแบบเฮ้ยช็อกโกแลต1แท่งดอกกุหลาบอะไรเงี้ยนิดหน่อยไปก็มีเหมือนกันเลเวลมันต่างกันสำหรับการคบกันเนาะแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ซ่อนเงื่อนหรือแบบว่าแอบรักแอบชอบเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ เฮ้ยจะยังไงดีนะจะ บอกหรือสารภาพไปเลยดีหรือเปล่าหรือจะมีใครมาสารภาพรักกับเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเขาคนนั้นจะรู้สึกดีที่สิ่งที่เราให้ไปหรือเปล่าก็จะมีคำถามตรงนี้นะส่วนคนโสดก็อาจจะคาดหวังอยู่เล็กน้อยว่าแบบอย่างน้อยเนี่ยวันวาเลนไทน์เนี้ยก็จะเป็นวันหนึ่งที่คุณเองสามารถที่จะได้รู้ใจตัวเองรู้ใจคนรอบข้างหรือไม่ก็อาจจะมีใครสักคนเนี่ยรู้สึกดีกับคุณอยู่ด้วยนะคะก็จะเป็นความคาดหวังอันนี้คิดว่ามันเป็นวันเดียวไงมันเล็กๆน้อยๆแล้วก็ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าจะ happy หรือไม่ happy ก็ได้ในวันนั้นนะเนาะเรามองว่านั้นแบบนั้นเลยแต่ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับกลุ่มนี้นะเอากลุ่มคนโสดก่อน วันวาเลนไทน์เนี่ยคนโสดค่อนข้างที่จะอยู่กับกลุ่มเนาะหรือว่าอาจจะแบบพยายามที่จะอยู่ในมุมของตัวเองดีกว่าแบบเช่นแบบคุณอาจจะอยู่กับคุณคล้ายๆกับกลุ่มฤดูฝนเบาๆเนาะแต่คุณไม่ได้เกลียดวาเลนไทน์แต่แบบว่าอยู่กับ Netflix อย่างเงี้ยดูการดูละครดูหนังปลูกต้นไม้นะคะชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนั้นเหมือนกันคนโสดก็จะหาเรื่องทำนู่นทำนี่ส่วนคนที่ยังแอบชอบอยู่ก็มีโอกาสที่จะทำอะไรเพื่อคนรักหรือคนที่เราแอบชอบนะหรือคนที่เราคุยอยู่อะไรประมาณเนี้ยก็มีโอกาสที่เราจะได้รับรู้ความรู้สึกหรือไม่ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่รู้ความรู้สึกก็จะสับสนไปเลยมันมี2ทางมันจะเป็น2สุดโต่งมากสำหรับกลุ่มที่ไม่ได้แน่นอนนะคะแต่ว่าสำหรับคนมีคู่เนี่ยก็จะแบบว่าอยู่กับคนรักใช้ชีวิตร่วมกันนะคะใช้โมเมนต์ร่วมกันเล็กๆน้อยๆเช่นแบบหาข้าวกินกันไปดูหนังไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้มันออกจากบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะยุคโควิดเนี่ยก็เลยมองว่าก็อาจจะแบบไปดูหนังในที่ห้องด้วยกันนะคะทำแบบดินเนอร์ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นไปได้เหมือนกันสำหรับกลุ่มนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่คุณ happy เนาะแต่ถ้าคุณไม่ เอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้งอะเพราะกลุ่มเนี้ยถ้าเป็นพายุหิมะน่ากลัวนะคะเลยมองว่าอยากให้เป็นหิมะโปรยปลายดีกว่าน่าจะแบบ feel อุ่น feel ใสๆ feel แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันสวยอะไม่รู้อะอันนี้รู้สึกว่า หิมะฤดูหนาวหรืออะไรเงี้ยใครๆก็ชอบใครๆก็แบบชอบความเย็นน่ะแต่ว่าพอมันเย็นยะเยือกหรือเย็นมากเกินไปมันก็อันตรายได้นะสุดท้ายก็เลยอยากจะแนะนำไว้นิดนึงนะคะกลุ่มนี้ วันวาเลนไทน์ก็ปล่อยให้มันเป็นในตัวของธรรมชาติดีกว่าไม่ต้องไป fix มากกลุ่มนี้ติดนิดนึงอาจจะไป fix อย่างคนมีคู่เนี่ยก็จะไป fix ว่าแบบเฮ้ยคนรักต้องทำกับเราแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยส่วนใครที่แบบโสดสนิทก็จะแบบว่ามันควรจะต้องเป็นแบบนั้นหรือเปล่าทำไมมันไม่มีเลยหรืออะไรเงี้ยไปพูดกดดันอะไรให้ตัวเองเกินไปก็จะเกิดเป็นภาวะการต่อต้านวันนั้นได้นะคะเราก็เลยอยากให้คุณแบบ รีแลกซ์สบายๆปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วก็คุณจะได้รับความรักจากคนรอบข้างบางทีถ้าคุณเปิดใจเปิดกว้างนะคุณก็จะได้เห็นว่าคนรอบข้างเนี่ยรู้สึกว่ารักคุณแล้วก็เป็นห่วงคุณนะคะปรารถนาดีกับคุณเช่นเดียวกันนะเป็นกลุ่มที่น่ารักอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับฤดูหนาวนั่นเองนะก็สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปแค่1วันของวาเลนไทน์ละกันนะคะใครที่อยากจะอัปเดตอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะอยากให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะฝาก follow fanpage ไว้นิดนึงเนาะเป็นไลฟ์สไตล์เป็นความแม่หมอแหละอลิสก็จะลงแบบบางทีจะลงวันเดือนปีเกิดหรือแบบอ่านไพ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนลองไปตามดูแล้วกันนะแล้วก็ตรงนี้ support กันนิดนึงนะคะใครอยากดูแบบส่วนตัวหรือว่าอยากปรึกษาส่วนตัวได้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตนะคะก็ทักเข้ามานะคะสอบถามกันได้นะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะอ้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย